สบายดี LT Vision เวียดนาม ลาว เซ็น MOU ศึกษาการสร้างสายส่งไฟฟ้าไปเวียดนาม กระทรวงแผนการและการลงทุนของสปป.ลาวได้ร่วมกับบริษัท ซี ที ซี Development และบริษัท Wu True Construction Joint Stock Company ประเทศเวียดนาม ได้จัดพิธีเซ็นสัญญาบันทึกความเข้าใจหรือ MOU เพื่อศึกษาความเป็นไปได้ โครงการสายส่งไฟฟ้าแรงดัน สองร้อยยี่สิบ กิโลโวลต์ จากเขื่อนน้ำอู สาม สี่ ห้า หก และ เจ็ด โดยส่งผ่านแขวงหลวงพระบางและแขวงพงสาลี ออกสู่ชายแดนประเทศเวียดนาม ตามสัญญาจะต้องให้แล้วเสร็จภายใน สิบแปด เดือน โดยเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาครับ ได้มีพิธีลงนาม MOU เพื่อศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการ โดยการเข้าร่วมของท่านนางคำจันทร์ วงแสนบุญ รองรัฐมนตรีกระทรวงแผนการและการลงทุน ท่านศรีนาวา สุภานุวงศ์ รองรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานและบ่อแร่ ท่านจันทร์ จันทรสวัสดิ์ ประธานบริษัท ซี ที ซี Development พร้อมภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมเป็นสักขีพยาน ท่านบุญถม รมณี ประธานที่ปรึกษาบริษัท ซี ที ซี Development ได้กล่าวครับว่า บริษัท ซี ที ซี Development ประเทศลาว และบริษัท Wu True Construction Joint Stock Company ประเทศเวียดนาม เป็นบริษัทเอกชนของทั้งสองประเทศ ได้ร่วมลงทุนธุรกิจกันมานาน โดยได้มีการเซ็นสัญญา MOU บันทึกความเข้าใจในครั้งนี้ เพื่อศึกษาความเป็นไปได้ โครงการสายส่งไฟฟ้าแรงดัน สองร้อยยี่สิบ กิโลโวลต์ ซึ่งครั้งนี้เป็นนิมิตหมายสำคัญของทั้งสองบริษัท โดยมีการเจรจากันมานาน และได้รับการสนับสนุนจากคณะเจ้าหน้าที่ โดยแถลงการที่เกี่ยวข้องนับตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบัน การสำรวจในครั้งนี้มีเวลาศึกษาออกแบบ สิบแปด เดือน ถึงจะเป็นระยะเวลาที่สั้น แต่พวกเราก็จะพยายามปฏิบัติการให้สำเร็จได้ทันเวลา เนื่องจากทั้งสองบริษัทมีความพร้อมทางด้านทีมงาน เทคนิควิชาการ และแรงงานทุกด้าน โดยเชื่อว่าหากผลการศึกษาสำเร็จแล้วเสร็จ ก็จะสามารถก่อสร้างสายส่งไฟฟ้าไปยังประเทศเวียดนามได้ และจะเกิดประโยชน์ที่คุ้มค่าให้กับประเทศลาว โดยเฉพาะการสร้างรายได้เข้าประเทศ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี